ยอดแสนไกลแฟร์เทคนะครับชกในรายการ Hero Legend นะซึ่งเป็นรายการการต่อสู้ที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศจีน ดาราภาพยนตร์ชาวจีนนะครับ โฮ่วฉีซึ่งเป็นดาราที่ชื่นชอบมวยไทยเป็นพิเศษ เขาท้ายอดแสนไกลขึ้นชกจริงเจ็บจริง ซึ่งก็สร้างความเป็นห่วงให้กับครอบครัวเขาเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะมารดาและน้องสาว ผมใฝ่ฝันมานานแล้วว่าผมอยากจะขึ้นชกกับยอดแสนไกลซึ่งเขาเป็นมวยไทยอันดับต้นๆของโลก และผมก็ขอขอบคุณยอดแสนไกลที่ขึ้นชกกับผมผมชกเต็มที่ครับ เอาออกมาแล้วย่าสั้นเคลนะครับเนาะเอาคนจีนเรียกยาสั้นเคลนะเอา ปวดนะเห็นบ่สีธรรมดาตีเอานักชกจากหนองบัวลำพูหันตัว เอา ในช่วงนั้นก็อายุยี่สิบหกปีนะ กำลังหนุ่มเลยทีเดียวเชียวแหละอันแล้ว สำหรับนักชกชาวจีนนะเป็นดารานะครับเนาะโฮ่วฉี เอาเขาก็มีสองชื่อนะ ชื่อเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ชื่อเป็นภาษาจีนนะ เอา ซึ่งท่านงัวศกนี่ก็ได้บรรยายสรรพคุณของยอดแสนไกลนะ ได้แชมป์อะไรอะไรเนี่ยก็บรรยายมาหมดเลยมันเถอะ เสียมเรียบยาสังเคลแฟเถียกหนอ อีก็เป็นเชี่ยมมากมายหลายเส้นหนอตั้งแต่เชี่ยมโตโยต้าสองเส้นหนอเชี่ยมไทยไฟสองเส้นนะเชี่ยมลุมพินีอีกสองเส้นหนอเชี่ยมโลกมวยไทยหกเส้นหนออาเชี่ยมไลอ่องไฟสองเส้นเชี่ยมคิงคัพหนึ่งเส้นเชี่ยมเอเชียหนึ่งเส้นเชี่ยมทัวร์นาเมนต์หนึ่งเส้นแล้วก็เชี่ยมไทยแลนด์สองเส้นเลยที่เหลียวหนอ อาเสียมเรียบตัวไปหนอเป็นนักชกชาวจริงนะเป็นลาลาอ่ะซึ่งก็มีคงแม่อ่ะมาเจียกตามรับชมด้วยความเป็นห่วงลูกชาย เขาบอกว่าเขาต้องการชกกับยาสังไคล โลยกลางชกในวังนี้เป็นกลางชกจริงเจ็บจริงไม่ใช่มวยล่มต้มคงรู้ขอเชิญพบกับเขาโอ้ชี เอาหลังจากที่ท่านงัวศกแล้วนะครับเนาะเอาได้แนะนำตัว โฮ่วฉีนะ ซึ่งก็เป็นดาราภาพยนตร์ชาวจีนรักมวยไทยนะ มวยธรรมดาไม่ต่อยนะจะขอขึ้นชกกับยอดแสนไกลเลยนะครับท่าน ซึ่งช่วงนั้นชาวจีนก็บอกว่านะยอดแสนไกลเก่งที่สุดในประเทศไทยนะ อันนี้ไม่มีดราม่านะครับนะเพราะว่าอ่านจากข้อความของไอ้ ของคนจีนนะ เอาออกมาแล้วว่าจังไดโฮฉีเอา บางท่านก็อาจจะรู้จักนะหรือเคยเห็นผ่านหูผ่านตานะ เอาบางคนบางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นเลยวันเถาะ ก็เป็นดาราที่ชื่นชอบมวยไทยนะครับนะเนี่ย โอ้โหหน้าตาหล่อแล้วนะส่วนมากก็จะเล่นหนังเกี่ยวกับกังฟู แล้วก็เกี่ยวกับพวกบู๊ล้างผลาญนะครับเนาะแล้วก็มีเกี่ยวกับชีวิตมวยไทยอยู่เรื่องหนึ่งนะ โดยเขาเล่นเป็นพระเอกนะ แล้วพื้นฐานเนี่ยเขาชื่นชอบมวยไทยนะครับเป็นกังฟูก่อนนะก่อนจะมาเป็นมวยไทยนะ เอาก็ขออธิบายเป็นภาษากลางนะ หลังจากนั้นนะก็เว้าลาวหมดแล้วสิยากอย่าง เอาขึ้นนั่นลงถึงหัวศพเฮ้ยมันอยากแหนไม่ครับโคตรเว้ย อันนี้ก็คือแม่แล้วก็ พี่สาวหรือน้องสาวไม่รู้นะของโฮฉี เอา อันนี้ก็เป็นการชกจริงนะครับไม่ได้ชกโชว์นะ เพราะว่าทางดาราจีนนี่โฮฉีนี่ขอชกจริงกับยอดแสนไกล เอาพ่วนละเห็นบ่สาวยกไปแล้ว อาชุดเหลืองแดงกันเต้อ ยกหนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นไหมพะนะ เอา เบิ่งทายางใส่มันบ่คือให้เฮ้อ ทายางเป็นปกปกจังได้บูสาวยกไป บ่ได้น่วยนาด เอายกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับกรรมการก็มาให้กติกานะ สำหรับกติกาในเมื่อนี้ห้ามตีท้ายท้อยกันแล้วก็ห้ามแทงเขาใส่แค่หำกันเอาซ้ำนี่ล่ะนักมวยเอาเข่ามน เอามาดู เอาดารารักมวยไทย ว่าเป็นยังไงเอาชกจริงเอา ลองเบิ่งเสร็จแล้วกับย่าสั้นเครนะครับนะอ่านเห็นบ่ เตะขาดังเสี้ยนตัว เอายาสั้นเครเอา โห่ฉีจ้วงหมัดขัวไปเบาๆ อันนั้นเอานั่นเห็นบ่ เตะต้นขายอดแสนไก่แล้วโว้ย บ่มันสีดังโป้งล่างอยู่ติ โอ้ ยเฮ้อถือสายแล้วว่างั้นเอา เอาแตกละเฮ้ยเนี่ย อ้าว ก้มลงมาโดนแข้งนะครับเนาะเอาเอา เตะเบี้ยงไส้มันคือไปแตกเบี้ยงพุ่นล่ะ เฮ้อ เอาว่ายังไงแพทย์สนามโอ้ย เอานี่ก็คือมารดาของโฮฉีนะครับเนาะ เอาเสียโฉมมาแล้ว เอาสงสัยก้มเอียงมานะเตะซ้ายแต่ไปโดนเบี้ยงซ้ายนู่นนะ เออ เออ เอาเนี่ยใครเนี่ย เอานักข่าวหรือใครเอานักข่าวเข้ามาถาม อันลูกไส้เจ้าแตกแล้วดิแม่ไงพะนะนักข่าวว่า <laughs> เอาชกได้ไหม โอ้โหแข้งเดียวนะครับเนาะ โอ้ยไหลแข้งจังน้อยอยู่ เอาเนี่ยเสียงพี่สาวนะตะโกนอะไร เอาว่ายังไง เอาชกต่อได้เห็นตัวเอาลองเบิ่งแต่ละกับญาติสั้นเคร เอาเอานั่นเอาเจยับเฮ้อ เอา เอานี่ยังล่ะ เอาตะโกน เอาพี่สาวตะโกนตะโกนให้หยุดหรือยังไง ฮะ เอายอมแพ้ สงสัยยอมแพ้นะครับเนาะ เอา พี่สาวไม่ให้ชกต่อ เพราะว่าหน้าเป็นแผล <laughs> ซ้ำนี่แหละ เอาดีแล้วที่รีบแตกนะครับ ไม่งั้นจะเจ็บตัวหนักกว่านี้ เอา โอ้ยบกลุ่มคาล่อเบิ้งเลยเนาะ เอา ว่ายังไงเอาเนี่ย ดูภาพช้านะไปโดนด้านนั้นได้ยังไงนะเตะซ้ายเนี่ยอ๋อ เอาก้มลงมานะครับ โอ้ยกระไส้เลยแล้วป้องล่างเลยแล้ว คิ้วด้านซ้าย อันนี้แตกนิดเดียวนะครับนะแต่ไม่ยอมให้ชกต่อนะ เอาสงสัยจะแตกแค่เข็มสองเข็มนี่นะ เอา โอ้ยบ้านเฮาจนตีมายากก็ยังให้ชกอยู่ที่บ้านเฮาโอ้ย เสี้ยนพนันแหละว่าให้จับแพ้แล้วเอาของเรานี่บางทีเย็บสามสิบเข็มนะคะแนนนำยกห้าเนี่ย ถ้าคะแนนนำแล้วจับแพ้ไม่ได้นะเย็บถึงสามสิบเข็มนะ เอาทารุณนะ ผมรู้สึกยินดีนะครับที่ได้ชกกับยอดแสนไกลก็ถือเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งของผมนะครับ อันนี้ก็แปลจากภาษาอังกฤษนะครับซับภาษาอังกฤษ อันนี้ก็คือมารดาขึ้นมาบนฮานนะอันนี้ ขึ้นมาบนเวทีนะ เอา แล้วก็เป็นห่วงแผลโอ้ยไม่ไงเอาตอนเป็นสาวนี่สวยนะ เอา ก็มีล่ามมาอธิบายให้ยอดแสนไกลฟังนะ อันที่เจ้าตีว่าหันเป็นดาราจีนตัวปะนะ <laughs> เอาการชกก็สิ้นสุดลงเพียงแค่ยกแรกนะครับเนาะ ยอดแสนไกลก็ได้คุกเข่านะเอาช่อดอกไม้มอบให้กับมารดาของโฮฉีนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะเอา ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมหันตัว และสำหรับต่อไปนี้เป็นการชกของมวยไทยกับมวยขุนขแมชาวเมืองเบียฟาแอฟริกาตะวันออก ซึ่งเขาพิศวาสวิชาการต่อสู้แบบขุนขแมของกัมพูชายิ่งนัก เพราะเขาถือว่าเป็นวิชาการต่อสู้ต้นแบบของการต่อสู้ในภูมิภาคนี้สำหรับคู่ชกของเขาเป็นมวยไทยมีชื่อว่ายอดขุนศึก โดยการชกในครั้งนั้นเกิดขึ้นที่กรุงพนมเปญเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในรายการมวยบายนทีวี ท้าวกาดำภาคเป็นภาษาอีสาน เอาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านวันทอง เอามาอีกแล้ววุ้ยไอ้หมัดคิงคองพูดอะไรเห็นบ่ สิธรรมดาหรือมานูเอลนะครับ เอานักชกจากเมืองเบียฟ้าแอฟริกาตะวันออก ไอ้หมัดคิงคองเหรอเอาเป็นหยังล่ะบัดนี้ ฮ่าฮ่าเอาถึกเตะไข่หำว้าวเตะไข่หำข่อยว้าว โอ้ เอาบ่ว่าประเทศใดก็มีไข่หำคือกันเนาะ เอามาดูภาพช้าครับว่าเตะยังไงนั่นเห็นบ่ แกงบับเข้าไปนั่นแล้ว เอาสำหรับนักชกไทยเนี่ยต้องขออภัยนะครับไม่รู้จักชื่อค่ายนะ นักชกไทยเนี่ยยอดขุนศึก ว่าจะเป็นยอดขุนศึกมราชภัฏจอมบึงก็ไม่น่าใช่นะครับเนาะ หรือค่ายศิษย์ครูเยี่ยมเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่อีกคือกันเอานั่นเห็นว่าเตะขา ล่องบางที่ไอ้หมัดคิงคองนะ บ่แม่นคิงคองแต่หมัดแล้วมันสิเป็นคิงคองหมดตัวคนที่ <laughs> ว่าแล้วนะเอานั่นน่ะเห็นว่า เบื่อไปแต่ละบาทนี่ไว้ บ่ตายกันเหย้าแล้ว พ่วนเตะขา ก็มีอดีตยอดมวยไทยนะครับที่เป็นเพื่อนๆนะบอกอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับคนโพสต์ด่ามวยไทยนะครับเพราะว่ารุนแรงเหลือเกินเอาว่าตั้งไหนต่อยหัวต่อยใส่แท่งเขาโอ้โหสิธรรมดาติ ไอ้มัดคิงข้องไหมเนาะพ่วน เอาว่าแต่ในยอดขุนศึกอะไรว่าตีมัดทิมทั้งตัวท่านเถอะ เอาดูการชกแล้วก็คงจะเป็นมวยไทยที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงส่ำใดนะครับเนาะ เอา วันนี้มาเจอมานูเอลเนี่ยไอ้หมัดคิงคองนี่โอ้โห อันตรายจังเลยกันแหละ ตีแคตายมาหลายตัวแล้วไหมเนาะพ่วนนะเห็นว่าโอ้โห แถวแม่น้ำน่ายนี่เว้ยไปถามเบื้องเปียงแค่ลดปริมาณลงก็ย้อนนี่แหละมานูเอลนี่แหละตีตาย พ่วนนะเห็นว่าเตะกับพ่วนมัดโอ้โห เขาดุกสวงดังโป้งล่างอีกแล้วเอาเตะเข้าดุกสวงคืนเหมือนกันนะครับนะ สำหรับยอดขุนศึกนะ ล่องเบื้องตี้พ่วนเห็นว่าสักยันเอาเตะเขาดุกสวงอีกแล้วเอา เอาว่ายังไง เอานั่นโอ้ย จามศอกเข้าไปนะครับเนาะห่างเป็นวาเอาพ่วนแล้วทิ้งทั้งตัวตัวมัดมานูเอล ไว้สันเถือกับหัวรุดปอกแล้วพ่วนไปข้างอยู่ทั้งไปพ่วนเอาว่าจังไหนโอ้โห บุ้ยเบิ่งทายางอีพอยแม่ โอ้ยสันนักมวยใจบ่ถึงกันแล้วลงหันนั่นแหละคู่ต่อสู้เอานั่นเห็นบ่ วื้อไปแต่ละบาทเนี่ยเอา ว่าทางใดอันยอดขุนศึก เอามานูเอลเตะไม่โดนน่ะแล้ว ลองเบิ่งตี้กับมานูเอล พวกน่ะเบิ่งหน้านี่ล่ะโอ้โห เออโอ้ เป็นยังไงนี่โอ้โหเอ๋แล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ยถือขำคักคักละพี่น้องว่าหัน โอ้ยดังเสียเลยไปเนาะ นี่เตะส่วนขึ้นนี่สิก็เต็มเต็มมาแล้ว ก็จับเอาไม่อยู่เนาะเออว้าวมันตีห้ามคอยเอาเอาเบิ่งภาพซาโอ้ ดังซั่วเลยพี่น้อง นั่น เอาแน่หมอคือบ่มีละหมอเฮ้อ ไปทางใดหมดหมอเขมร เอากรรมการนับแล้วติวะนี่เอาเบิ่งเท่าเสียสีฟ้าว่าจังไหน
ลูกตาแม่บักแหลกูบ่จ่ายค่าตัวมึงดิ ว้าว มันเตะหำข่อย ลูกบ่ไหว
เอา โอ้ยเฮ้อเอาลูกแล้ว ว้า โอ้ เอา บ่แม่นธรรมดาละพี่น้องเอานั่น
ว้าว นับเพชรหยังเดี๋ยวนี้ มันเตะหำข่อย
เอา นับหมดใส่แล้วกรรมการแปด เก้าสิบเอานับสิบบ่เฮ้อ ว่าจังได โอ้ยจากบ้านเกิดเมืองนอนมาไกลนะครับเนาะ มาถือเตะหำอยู่กัมพูชานี่เอง อืม เอาสกต่อบ่ไหวเอา เอากรรมการนับนับถึงสิบนะ ถ้าชกต่อไม่ไหวเนี่ยยุติการชกนะแล้วก็อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการนะครับเนาะว่าจะให้แพ้หรือให้ชนะฟาว สำหรับคู่นี้นะกรรมการให้แพ้นะครับนะ ให้มวยไทยนี่เป็นฝ่ายชนะน็อกนะ ไปในยกที่สองเอานี่น่าจะเป็นยกที่สองไง กรรมการชูมือแล้ววันเถาะสำหรับต่อไปนี้จะขอนำเสนอการท้าชกกับยอดมวยไทยระดับโลกของคนจีนหรือนักชกจีนสองคู่นะครับท่านคนแรกคือไซมอนมาคัตโคตรมวยไทยแกร่งทั่วแผ่นชาวแคนาดาไอเป็นมวยไทยชาวแคนาดามีคนจีนมาท้าต่อยกับไอ จัดไป
ข้าน้อยกะสิขอบอกบักไซมอนมาขัดว่าข้าน้อยบ่แม่นนักมวยธรรมดาข้าน้อยเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังของหมู่บ้าน มิฉะนั้นบักไซมอนตายแน่นอน
สำหรับคู่นี้ชกในรายการ Hero Legend ที่เมืองจีนานมณฑลซานตงประเทศจีนเมื่อวันที่สามมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท้าวกาดำภาคเป็นภาษาอีสาน
首先要做好
โอ้ยเก็บมันบดเบิ่งสาวยกไปนะครับนะเพื่อนเราเห็นว่า ยกหนึ่งเด้พะนะ เอาสำหรับนักชกชาวจีนมีนามอยู่แล้วว่าลีไบนะครับ โอ้ยเบิ่งนานนี่แหละเป็นตะยานให้
有一点
พวดนะ
对
สิตีไส้ม่อนพะนะ <laughs> เอายกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับเนาะระหว่างยอดมวยไทยแกร่งทั่วแผ่นไซมอนมาคัตนะ อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สุชาตินะครับเนาะหรือยอดดอยศิษย์กูเต้านะ อดีตเด็กเกเรนะที่อาจารย์สุชาตินำมาชุบเลี้ยง ปั้นให้กลายเป็นนักชกมวยไทยระดับโลก เอาล่องเมืองเหล่ายกแรกเอาไส้มอนยางเข้าหาอันตัว เอาพวดนะพวดให้พวดวนรีใบ <laughs> โอ้ยเบิ่งกามเป็นตาย่านเอานี่ โอ้ย ขามวยจีนมาหลายคนอะไรไซมอนเอาทุ่มได้บ่ <laughs> นี่คือซานต้ากังฟูนะครับนะซานต้ากังฟูกับมวยไทยนะ
哇，这个拳跟膝的组合啊，真是几乎是同时上来。
<laughs> เอา ดูไซมอนนี่รูปร่างบึกกว่าเอานั่นโอ้โหดังโป้งล่างเหมือนพี่น้อง
李贝一定要做好啊，刚才头部重击。
ว้า เฮ้อนับบ่ <laughs> ถือเข้าเนาะครับเนาะโอ้ยขี่หักในนะเอาว่าจังไหนล็อกมานั่น
你看对方这个
อันนี้เป็นนักมวยไทยคนแรกนะที่ซานต้ากังฟูปล้ำไม่ลง
腰劲儿啊，打闪这个腰劲儿也是相当漂亮的，所以你上去跟他抱缠住之后啊，他要想穿也是
เนี่ย โอ้ยล้มแล้วก็เสียคะแนนนั่นแหละ
困难。
เอาลองบางทีเอาเอละแน่บ่เอานั่นนั่นเอานั่นนั่นเออนั่น <laughs> เอากรรมการว่าจังได
中国功夫讲腰马刚才这个马克思已经能够
บ่ให้คะแนนว่าหังเป็นอยู่เขาล่ม
他的对多少能够看出一些来。
พนักกรรมการว่า เอาจ้วงด้วยมัดขวาโอ้ยต่อยไปแต่ละบาทนะครับเนาะน่ากลัวจังนะ มัดของไซมอนมากขัด
现场观众加油的声浪是越来越大。
เอาแงงดากถีบอีกแล้ว <laughs> เดินทื่อๆเข้าหานะโอ้โหขอลำตัวดังโป้งล่างอีกแล้วเฮ้อนับบ่ เอาไม่นับนะแต่ได้คะแนนนะ
对，这时候应该是给读个秒，让李贝多休息一下了。
อันนี้รู้สึกว่าล้มเนี่ยจะเสียหนึ่งคะแนนนะ โดนนับเนี่ยเสียสองคะแนน
当然，刚才杜振高认为这一拳挨的问题不大。
เอาเตะเขาบักแอลเด้อ เอาเอานั่นเอาเอลแน่อีกแล้ว โอ้ยเป็นพ่อซ้ำใดเนาะแบบนี้เนาะ
这回真是应该读秒了。
เอาท้าต่อยมวยไทยระดับโลกเลยนะเอานั่น
这应该读一个
哎，
啊，
นี่แม่เวอร์ค่อยๆหนึ่งแม่เอา ว่าเป็นคนเสียเสียนเดี๋ยวเอากรรมการนับ
实力差距是相差太大了，
อาสำ เสีย
因为对手的力量，马库斯的力量太大了。
ห้า อาหกหนออาเจ็ดหนออาแปกว่างถออาตักมั่งอีกหนึ่งคะแนนมั่งกี่ลายพก
เอาว่าจังไดไซมอน <laughs> เอาโดนนับหนึ่งครั้งแล้วเนาะครับเนาะ
我到这一腿踢的还是相当好。
อุ้ยเอานั่นโอ้ เอาโดนหมัดไหนเมื่อกี้ โดนหมัดซ้ายหรือหมัดขวาเอากรรมการนับ
หกอ่ะอาเก็กหนออาแปกเก้าเสียบมาบ่ให้มึงสู้หรอกมึงกี่ลายพก
李飞还想坚持，但是我觉得应该这回合终止比赛。
จับเพียเอาข่อยบ่ทันแพ้เดี๋ยวข่อยตีได้อยู่
终止比赛了，终止比赛了，
อย่ามาแกล้งพูดกูหัวมึงย่านเขาอยู่
终止比赛，因为差距太大，再打会可能会对选手对李贝的这个头部会造成比较大的伤害。
เอาเมื่อกี้โดนหมัดไหนก็ไม่รู้นะครับนะดูไม่ทันนะ
马库斯这个拳的
ระหว่างหมัดซ้ายและกับหมัดขวา
这种穿透力啊，真是
เอานั่นผู้สาวเขาจับแพ้เลยสิขึ้นมาหยังล่ะเธอเฮ้อ
一拳下来，真是能感觉能打穿了的感觉。
บ่แม่นนั่งหลับพึ่งตื่นติหล่อน
对，我也比较理解李贝他的这种心态。
<laughs> เอาขึ้นมายกป้ายนะกรรมการจับแพ้ไปแล้วเอา
实际上以他的实力的话，他应该
มาดูภาพช้านะครับนะ
要采取一些游走，先
ว่าโดนยังไง
勇，不要一上来先对攻，
เอานี่ นับครั้งแรกเนี่ย
因为这双方实力差距实在是太大了。
เอาโดนหมัดขวาเข้าหน้าท้องนะครับเอานี่ เอาว่ายังไงหมัดนอกโอ้โหกระแทกซ้ายเอาหมัดขวาไม่โดนนะครับนะ โดนซ้ายกระแทกเข้าคางกระไตแล้ว เอาหมัดขวานี่ต่อยคว่ำนะเนี่ย เอาสงสัยถอดใจมันเถอะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ